โรงทานกฐินวัด Lohja ที่ฟินแลนด์ ดูจากต้นคลิปแล้วเพื่อนๆน่าจะเดาออกนะคะว่าเป็นอะไร แต่ถ้าดูไม่ออกก็เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาว ทุกๆปีเวลามีงานวัดกฐินทอดผ้าป่า ทิปก็จะร่วมทำบุญโรงทานกับเพื่อนๆ บางครั้งก็เป็นขนมหวาน บางครั้งก็เป็นน้ำดื่ม รอบนี้ก็เลยทำอาหารบ้าง แต่จริงๆแล้วก็ทำอีกโรงทานหนึ่ง แต่ไม่ได้ไปช่วยเขาเพราะเราช่วยแค่เงิน กะเพราหมูสับนี้เราทำกันสองคนนะ ตั้งเป้าไว้ สองร้อย กล่อง เพื่อนๆดูจากหมูที่สับแล้ว คิดว่าจะได้กี่กล่อง ลองทายมาร่วมบุญกันนะ แต่ท้ายคลิปก็จะเฉลยว่าได้กี่กล่อง การที่เรามาอยู่ต่างประเทศ ต่างแดน วัดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในฟินแลนด์เราจะมีวัดอยู่สามที่ ปีนี้ไปทอดกฐินได้แค่วัดเดียว เลยตั้งใจทำโรงทานให้เต็มที่ มาที่กะเพราหมูสับของเรา ตอนแรกก็ผัดไปหนึ่งกระทะนะ แต่มาดูเวลาแล้วมันจะดึกมาก เลยจัดไปสองกระทะผัดพร้อมกันไปเลยทีเดียว ใครที่รับกะเพราของเราไปในวันนี้ อร่อยไม่อร่อยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนกะเพราหมูสับเราได้หนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง อนุโมทนาสาธุค่ะ